สวัสดีครับ สมาชิกแล้วก็แฟนคลับหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำเป็นคลิปเฉพาะกิจให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นคลิปของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้อยู่ที่เวลาเที่ยงคืน สิบสาม นาทีนะครับ ก็ต่อจากคลิปเมื่อวันจันทร์นะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่าทองคำเนี่ยมันก็จะไซด์เวย์ในกรอบนะครับ มันก็เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้เนาะ กรอบทองคำเนี่ยที่ให้ไว้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ จะเห็นได้ว่าครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันก็ลงไปต่ำสุดเนี่ยได้ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ สูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เหรียญ สรุปว่าทองคำครับมันก็ยังไม่สามารถตีด่านทั้งขาลงแล้วก็ขาขึ้นได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ย่อตัวลงมาเนี่ยป้วนเปี้ยนที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทตอนนี้ที่ สามสิบสามจุดสามสาม บาทต่อดอลลาร์ เห็นได้ว่าครับตอนนี้เงินบาทนะครับเริ่มแข็งตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จากที่หลายวันก่อนเนี่ยก็ไปถึงระดับ สามสิบสี่ บาทได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสาม บาทต่อดอลลาร์แล้วนะครับ นั่นแปลว่าท่านที่ลงทุนทองคำ เอ่อ ทองคำแท่งออนไลน์อยู่เนี่ยนะครับ น่าจะเจอปัญหาพอสมควรเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับ ว่าเราจะมีแผนการเล่นอย่างไรดีในคลิปเฉพาะกิจนี้นะครับ ยังไงก็พยายามอ้างอิงคลิปของวันจันทร์เป็นหลักนะครับ เพราะนั่นคือการคำนวณแบบละเอียดแล้วนะครับ แต่ของคลิปเฉพาะกิจวันพุธเนี่ย เราแค่เอามาเสริมเพิ่มเติมให้เฉยๆ เอ่อ ก็คงต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากชาวเหวแล้วกันนะครับ ขอเอาจากชาวเหวก่อนนะครับ ตอนเนี้ย คนที่ติดเหวอยู่เนี่ยก็ยังกังวลว่าทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาสปรับตัวลงได้อีกไหมหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมมีทริคในการเล่นให้แบบนี้นะครับว่าตอนนี้ท่านควรจะต้องเปิด sell stop รอทิ้งเอาไว้เนาะ ก็ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญลงมาได้นะครับ มันจะเกิดสัญญาณเทขายเนี่ยระยะสั้นนะครับ โดยที่จะสามารถปิดกำไรเนี่ยนะครับได้ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญ แล้วก็ให้ตั้งเปิดขายสต็อปเพิ่มครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ถ้าเกิดหลุดลงไปได้นะครับ สัญญาณเทขายระลอกสองครับ จะเริ่มทำงานเลยนะครับ ก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้ แล้วก็ให้ตั้งอีกไม้หนึ่งครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เหรียญครับ ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสี่สาม ได้นะครับ ก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญ แล้วก็ไม้สุดท้ายครับ ให้ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้นะครับ ก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวเลขคล้ายๆกับเมื่อของวันจันทร์นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาอัปเดตให้ตัวเลขแบบนี้ เอ่อ มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับชาวดอยนะ จบชาวเหี่ยวเมื่อกี้แล้วนะ นี่เรามาชาวดอยกันบ้างแล้วนะ ชาวดอยนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องบอกก่อนว่าทองคำเนี่ยนะครับ มันได้มีการย้ายตำแหน่งจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางแล้ว จากเดิมเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยไอจุดที่จะเป็นขาขึ้นระยะกลางระลอกสองได้เนี่ยนะครับ มันย้ายตำแหน่งเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญ นั่นแปลว่าถ้าเกิดในวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยสามารถดีดตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยสามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันจะเกิดแรงสัญญาณซื้อระยะกลางเนี่ยระลอกสองเนี่ยนะครับ ดันทองคำเนี่ยจะขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งเป้าหมายกำไรนะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะไปอยู่ระดับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ นี่คือเป้าหมายกำไรในกรอบแรก แล้วก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop เพิ่มนะครับ รอเลยนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ เพิ่มต่ออีกไม้หนึ่งนะ ทะลุ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ได้ครับ ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ แล้วก็ไม้สุดท้ายครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop เพิ่มนะ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ ทองคำจะขึ้นไปถึงระดับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ นี่คือในส่วนของชาวดอยนะ ทีนี้ชาวเหวล่ะ จะต้องฟังเอาไว้บ้างนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ หนึ่งเจ็ดหกห้า ขึ้นไปได้ คุณต้องมีการเปิดซื้อบายกันพอร์ตเอาไว้บ้างนะครับ อย่างน้อยๆสักหนึ่งในสามหรือครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็ยังดีนะ ย้ำนะครับ ตัวเลขเปลี่ยนใหม่แล้วนะ จากเดิมเนี่ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะ ตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหกห้านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทองคำเนี่ยมันจะไปทะลุเหนือหนึ่งเจ็ดหกห้าได้หรือไม่อย่างไร แต่ กลับกันเลยนะครับ กลับกันว่าถ้าเกิดพุธพฤหัสศุกร์เนี้ย ทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญไม่ได้นะครับ ตอบตรงนี้เลยว่าทองคำครับน่าจะล่วงลงแรงๆเลยนะครับล่วงลงไปถึงระดับราคาที่บอกเมื่อกี้ครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุตินะ สมมุติว่า หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญได้นะครับ อย่างที่บอกว่า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ เนี่ยเป็นปราการด่านสุดท้ายเลย ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ได้นะครับ เป็นอันว่าชาวดอยนะครับ เกมโอเวอร์ทันทีนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรนะครับ เพราะทองคำเนี่ยน่าจะลงหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย น่าจะไปถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญได้ไม่ยากนะครับ ก็คือบอกไว้ตรงนี้เลย โอเค ก็คงมาเพิ่มเติมแค่นี้นะครับ คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องมาดูกันว่าอีกสามวันที่เหลือครับ ทองคำเนี่ยมันจะเข้าเกณฑ์ตามแผนที่ให้ไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมสรุปให้แบบนี้นะ ตอนนี้เลยนะ ผมสรุปแบบนี้เลยว่า เอ่อ ถ้าทองคำนะครับ ยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญไม่ได้นะครับ ก็ แอบเอียงเอียงใจนะครับว่าให้เล่นฝั่งขายเซลล์ติดมือเอาไว้บ้างก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดหกห้า ผมยังมองว่าทองคำน่าจะปรับตัวลงได้ แต่ถ้าเกิดทองคำครับ ทะลุ หนึ่งเจ็ดหกห้า ขึ้นไปได้นะครับ เสี่ยงเปิดซื้อบายหมดหน้าตักเลยนะครับ เพราะยังไงเนี่ยนะครับ มันจะต้องขึ้นไปป้วนเปี้ยนเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญอยู่แล้ว และถ้ายิ่งทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ อันเนี้ยอาจจะเป็นอวสานของชาวเหวเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว สอง จุดที่ชาวเหวนะครับ จะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือ หนึ่ หนึ่งเจ็ดหกห้า กับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ทะลุ สอง จุดนี้ขึ้นไปได้ หรือปิดตลาดสูงกว่า สอง จุดนี้ได้นะครับ ชาวเหวนะครับ game over เหมือนกันครับ ถ้ายังไงแล้วพยายามฟังทวนซ้ำๆในคลิปนี้หลายๆรอบนะครับ เพราะเนื่องจากว่าคลิปนี้ผมไม่มีสคริปต์นะครับ เรามีการ แนะนำแบบสดๆกันเลยนะครับ ดูกราฟไปพูดไปนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลองมาดูกันว่า จะไปปรับแผนในการเล่นของพอร์ตท่านได้อย่างไรบ้างละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสงสัยนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาใน YouTube นี้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมตอบคำถามให้ทุกคำถามครับ แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ กับรายการหมอดูทองคำครับ สวัสดีครับ